สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้พามาชมลำไยยอดสวยๆนะครับ ยอดนะครับ อันนี้ยอดไม่ใช่ดอกนะครับ ใบเขียวๆกันเลยนะครับ อ่า อันนี้คือรอยที่คนงานหักผลผลิตออกไปนะครับ นะ คือเก็บเกี่ยวออกไป แล้วก็ <coughs> ผมก็ดึงยอดให้แตกออกมา ประมาณนี้นะครับ ส่วนยอดที่ อ่า ไม่ได้มีผลผลิตเขาก็จะแตกออกมาแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ลำไยยอดสวยๆแบบนี้นะครับ เอาไว้เลี้ยงดอก เอาไว้เลี้ยงลูก ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ แตกออกมาทั่วแล้วนะครับ ใบใหญ่ๆกันเลยเนี่ย อันนี้ใบยังไม่แก่นะครับ คือใบ ใบอ่อนอยู่ ยังกลางไม่สุดช่วงนี้อากาศหนาวก็ <coughs> เริ่ม เริ่มเบาลงแล้วนะครับ รู้สึกว่า อ่า ใบลำไยก็จะพัฒนาได้เร็วแล้วนะครับ นี่ดู นี่นะครับ ยอดแรกหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับเริ่มจะเขียว เริ่มจะเข้มแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันผมก็จะพ่นบำรุงใบอ่อนอีกนะครับ นี่แต่ถ้า <coughs> สวนไหนที่ ที่พักปีนี่ ถ้าใครจะทำทำสารเดือนมีนาเนี่ย นี่ถ้าเป็นยอดชุดนี้ก็ทำได้เลยนะ ถ้าเป็นสวนไหนที่ ที่พักปีไว้หรือว่า กำลังดึงยอดสอง เนี่ยยอดประมาณนี้นะครับ เนี่ยยอดเนี่ย ทำเดือนมีนาได้เลยนะ นะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากจะดึง ยอดแรกหรือว่ายอดสองเนี่ย นะติดต่อผมได้เลย นะครับอยากได้ใบลำไยสวยๆ อย่างนี้นะครับ เริ่มเริ่มมีเริ่มมีแมลงกัดกินเริ่มมีหนอน ก็จะได้ฉีดยาป้องกัน บางต้นก็เริ่มมาประมาณนี้ นะครับแต่ส่วนใหญ่จะใบกลางหมดแล้ว ใบกลางใบใหญ่หมดแล้ว ครับ นี่ เรายอด อวบๆอ้วนๆอย่างนี้นะครับ เลี้ยงช่อดอกเลี้ยงลูก เลี้ยงช่อดอกเลี้ยงลูกได้ดีมากๆแน่นอน โอเควันนี้ก็ มา พามาชม ใบลำไยชุดแรกนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยว สวยๆกันเลย ในยามเช้า ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ พร้อมให้คำแนะนำปรึกษานะครับ โอเค